สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ Yajaa จะพาเพื่อนๆมาทาแป้งประหยัดเวลานะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่ทารอบเดียวนี้จบเลยนะคะ ปิดทั้งฝ้าทั้งกระแล้วก็รอยดำด้วยนะ โดยแบบไม่ต้องเสียเวลานะคะ ทารองพื้นก็จะเป็นแป้งที่เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่แบบรีบเร่งเหมือนยาใจเองนะคะ วันไหนถ้ารีบๆเร่งๆก็จะไม่ใช้รองพื้นนะคะ ไม่ทารองพื้นก็จะใช้แป้งตัวนี้ตัวเดียวเลยจบทีเดียวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าหน้านี้สดจริงๆนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีรอยฝ้ารอยดำจากการแกะสิวนะคะ แล้วก็รอยฝ้านะคะ เดี๋ยวยาจะทากันแดดก่อนนะคะ ยาจะทากันแดดก่อนนะคะ กันแดด SPF 50 เนาะ ก่อนที่จะลงแป้งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ทากันแดดทาที่คอด้วยนะคะ โอเคนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรักษาฝ้า เพราะฉะนั้นจะต้องลงกันแดด นะคะ ทากันแดดทาเร็วๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากันแดดที่ยาเลือกใช้นะคะ เป็นกันแดดเอเดไวท์ของกิฟฟารีนนะคะ มันก็จะซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ เดี๋ยวยาจะลง กันแดดอีกรอบนึงนะคะ เป็นรอบที่2นะคะ จริงๆกันแดดเราสามารถวอร์มที่มือของเราก็ได้นะคะ แต่ว่ายาชอบเอามาทาที่หน้า นะคะ แล้วก็เกลี่ย มันรู้สึกว่า มันมีความสุขมากกว่านะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนชอบวอร์มที่มือแล้วก็มาทาที่หน้าก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าอยู่ในการรักษาฝ้าก็จะรีบๆทาสัก2ชั้นนะคะ SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวกนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ทาไปที่คอด้วยเนาะ นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่ใบหน้าของยาเนี่ยมันจะมีรอยฝ้านะคะ ที่เห็นชัดอยู่เลยนะคะ ที่เห็นชัดอยู่เลยนะคะ รอยฝ้า นะคะ แล้วก็ รอยดำจากการแกะสิวนะคะ ทีนี้ยาก็จะพาเพื่อนๆมาทาแป้งนะคะ แป้งที่ต้องบอกว่าเป็นแป้งประหยัดเวลานะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Giffarine Compact Foundation นะคะ ตัวนี้ทาแบบประหยัดเวลามากๆเลย ขอตบกันแดดให้ เนาะ โอเคนะคะ เพราะว่าชั่วโมงที่แบบเร่งรีบหรือว่ารีบเร่งเราขี้เกียจทารองพื้นนะคะ ไม่มีเวลาจะมาทารองพื้น ไม่มีเวลาแบบจะเยอะกับใบหน้าของเราก็คือทาแป้งเขียนคิ้ว ทาลิปสติกไปเลยอะไรเงี้ย ยาจะใช้ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ ยาจะใช้เบอร์4นะคะ เป็นแป้งเบอร์4นะคะ ทาบริเวณช่วงนี้นะคะ ช่วงรอยดำ เพราะว่าเราต้องการที่จะปิดรอยดำด้วย แล้วก็คือต้องการทำให้หน้ามันดูเรียวขึ้นดูเล็กลงด้วยนะคะ อ่ะนะคะ วันนี้ใช้เบอร์4นะคะ อันนี้เป็นตลับ refill นะคะ แต่ตลับแรกที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นตลับตัวเต็มนะคะ เดี๋ยวจะทา เบอร์4ก่อน คอยดูนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแค่กดเบาๆนะคะ ยังไม่ทันได้ทาเลยเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ปิดสนิทเลยค่ะ รอยดำรอยฝ้านะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นแป้งที่ อยู่ในตำนานกิฟฟารีนกว่า 20 ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าสังเกตไหมคะ ยาไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะ โหเนื้อแป้งเนียนมากละเอียดมากนะคะ ใครที่มีเวลาน้อย ใครที่รีบเร่ง ใครที่ขี้เกียจทารองพื้น ไม่ชอบใช้รองพื้นกลัวเหนียวเหนอะหนะหน้า แนะนำแป้งตัวนี้เลยนะคะ เห็นไหม ยาแค่กดนะ ยายังไม่ได้ทาเยอะเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยช่วงบริเวณนี้ยาจะใช้เป็นเบอร์4นะคะ เพื่อที่ให้หน้าของเราเนี่ยมันไม่ดูลอย แล้วก็ไม่ดูขาวจนเกินไปเนาะ จริงๆมันก็มีเบอร์1 2 3 4นะ แล้วแต่ชอบ แต่ส่วนใหญ่คนผิวเข้มนะคะ ผิว2สีก็จะใช้เบอร์4 แต่ว่ายาชอบใช้เบอร์4 เหมือนกับว่าเป็น shading ไปในตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ดำอะค่ะ มันออกเป็นเนื้อแป้งสีครีมๆเหลืองๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนียนสนิทเลยนะคะ เนียนสนิทเลยเห็นไหม ปิดรอยดำหมดเลยนะคะ ปิดรอยดำหมดเลย ใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำโอเค ทีนี้ยาจะลงเป็นเบอร์3นะคะ หรือเบอร์2ก็ได้นะ ลงเป็นช่วงไฮไลท์ช่วงที่เราต้องการให้แบบหน้าของเรามันพุ่งมันออร่านะคะ ตลับจริงจะเป็นแบบนี้นะคะ มีช่วงที่วางพับด้วยนะคะ มีที่วางพับด้วย แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็น ตัวเนื้อแป้งนะคะ ด้านในนี้ยาจะทานะคะ ตรงนี้ยาจะทาบริเวณนี้ หรือใครจะใช้เป็นเบอร์เดียวทั้งหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของยาใจเนี่ยก็คือชอบตรงที่มันสว่าง ตรงที่เราต้องการไฮไลท์เนี่ยก็จะใช้แป้งที่เบอร์ขาวกว่าทาทั้งหน้านะคะ ถ้าทาทั้งหน้ายาจะใช้แป้งเบอร์ 44นะคะ เบอร์4นะคะ เห็นไหม เนียนกริบเลยค่ะเพื่อนๆ ประหยัดเวลามากเลย เห็นไหมคะ โอเคไหม นะ รอยดำฝ้ากระไม่เห็นเลย จางเลยนะคะ ปิดสนิทเลยก็ฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีเวลาน้อยหรือว่าไม่ชอบการใช้รองพื้นนะคะ ต้องการใช้แป้งตลับเดียวแล้วจบเลยออกบ้านได้เลย ก็แนะนำเป็นแป้งรุ่นนี้นะคะ Giffarine Compact Foundation นะคะ มีจำหน่ายที่กิฟฟารีนนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆ ใช้ตบระหว่างวันก็ได้นะคะ คุมความมันนะคะ กันน้ำได้ด้วยนะคะ เห็นไหมทาแล้วเนียนกิ๊กเลยนะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้นะคะ แป้งประหยัดเวลานะคะ Giffarine Compact Foundation ค่ะ